มาป๊าทำสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวหนูยกซดกาแฟก่อนนะจ๊ะ
กินกาแฟก่อน
มันยังไม่หมดเลยอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
กินง่ายก็ยกทีเดียวหมด
รับสบายพี่น้อง กาแฟเพื่อสุขภาพ ความดันเบาหวาน คอเลสเตอรอล ไขมันนะคะ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมานะจ๊ะ เอาเฮามาจรวดน้ำกัน ลืมสวัสดีจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่แม่พี่พี่ป้าป้าทางใต้ด้วย
สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ
อย่าอายกล้อง
มื้อนี้อะไรกันนะ
กุ้งอบวุ้นเส้นนี่อีหลาแต่สมัยตะกี้ตอนอีหลาเป็นวัยรุ่นใหม่ๆนะพี่น้องนะอีพ่ออีแม่เพิ่นเปิดร้านขายนี่ล่ะเมนูนี่ล่ะล่ะก็คิดแล้วก็มาขายลูกค้าก็สั่งซ้ำซื้อซ้ำห่อไปกินฮอดบ้านเด้พี่น้องเด้มาจ้ะมากุ้งอบวุ้นเส้นจากวิธีทำก็ง่ายๆต้นคลิปนะพี่น้องนะเอา
ทำร้อยนะทำร้อย
จวด อร่อยไหม
เดี๋ยวต้องจิ้มนิด <sighs> ปาด <laughs> กินข้าวนะ เราจะมามือกำกำปะเนี่ยแหละ <laughs>
หนูเอาหมู คอหมูย่าง
เห็ดหอม
เป็นไง
วันนี้ตุกปากว่ะ แหม มันยาวเลย มันยาวเลยจอไปละ
อย่างนี้แหละมันถึงอร่อย เส้นยาวๆ เอาลิ้นตวัดปุ๊บ
โอ้ยไม่ได้กินกัน
เป็นไง
ฝีมือไม่ตกเลย
กินแบบไม่ไอหอนๆพี่น้อง มันหอมแล้วก็กลมกล่อมนะ คือ แม่แม่ป้าป้าพี่น้องอ่ะ เพิ่นกะ อยากให้มีแบบว่าเป็นอีหล่ากับแฟนเขาร่วมคลิปกันบ่อยๆนะบัดที่นี่นี่คือว่าแฟนอีหล่าเพิ่นกินบ่ได้คืออีหล่าเพิ่นบ่กินของดิบนะพี่น้องนะ ของแบบว่าพวกเป็นแมลงเป็นเครื่องในจั่งซี้เพิ่นก็บ่กินนะคือเพิ่นใหญ่มาเพิ่นก็บ่เคยกินแล้วเพิ่นก็บ่คิดที่สิกินนะพี่น้องหล่าก็เลยคิดว่าจะเฮ็ดเมนูหยังก็เลยถามเลาวันนี้ไปกำลังสิไปแมคโครป้าจะกินเมนูอะไรแม่ๆป้าๆน้องๆคิดถึงแล้วก็เลยบอกว่ามาทำกุ้งอบวุ้นเส้นให้กินหน่อยไม่ได้กินนานแล้วนี่แหละเมนูเพิ่นกินได้
อร่อยเลย <laughs> กินด้วยกันนะครับ
แต่กุ้งอ่ะ หนูผ่าเส้นหลังดำมันออกแล้ว แล้วก็กรีดท้องมัน แต่ว่าปลาคือเวลากินปลาก็แกะเปลือกออกเอา แกะง่ายๆเพราะว่ามันกรีดมาแล้ว แซ่บหลาย กับหัวหอมต้นหอมเข้ากันมากอ้วน
เข้มข้นดี อาจารย์เองทำไมเป็นนะ เละเละตอนทำไปรอบนึงแล้วไม่ <laughs> จำไม่ได้
ทำง่ายๆ เอามาที่นี่ <laughs> เอาอันเศษกุ้งเปลือกกุ้งใส่นี้นี่โอ้
ต้อง ต้องไป
ลืมพี่น้อง
ต้องไปฝึกทำแหละ
เฮ็ดง่ายๆจ้ะ
มันเข้ากันหอม
เห็ดไอ้นี่อร่อยนะ
แต่มันต้องซื้ออันนี้มาใส่ เดินเลยไปแล้วไอ้ด้อมัน
คือเวลาอีพ่ออีแม่เพิ่นนั่นตะกี้ล่ะเป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นนะค่ะก็เป็นคนมักเฮ็ดแนวกินอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าจะสนใจเฉพาะเมนูที่ตัวเองชอบกินนะ แล้วบัดนี้อีพ่ออีแม่เพิ่นก็พาไปกินร้านอาหารสิล่ะเฮาก็เห็นอันเนี้ยเพิ่นเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นมันสิเป็นอันกระทะน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นเนาะปลาเนาะมีไม้จับเป็นกระทะน้อยๆเฮานะบัดทีนี้นี่เฮาก็เลยเวลาเฮากินน่ะ อีหล่าก็เบิ่งว่าในส่วนผสมของเขาอ่ะมันมีหยังซะแหน่ มันก็สิมี texture ให้เราเห็นแล้วพี่น้องแล้วบัดนี้พอเราชิมเบิ่งเนี่ยเราจะรู้รสชาติเลยถ้าคนมาเฮ็ดแนวกินเนาะเราจะรู้รสชาติเลยว่าคือในเนี้ยเขาปรุงเขาใส่อะไรมั่งเนาะป๊าเนาะ
มันต้องประมาณนี้มาเลย
แล้วอีหล่าก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งน่ะพี่น้องนั่นล่ะ นี่ล่ะตอนที่พ่ออีแม่เพิ่นขายก็นี่ล่ะเมนูนี้เลย
ออกมาเหมือนกันเลย
คือปรับสูตรให้แบบว่าให้ถูกปากที่เรากินน่ะเวลาอีหล่าสิเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งคือเป็นเมนูที่ลดปากตัวเองนะแต่ว่าถ้าลดปากคนทั่วไปอาจจะลดความหวานลงนิดหน่อย
ปอกกล้องจอบนี่แป๊บเดียวหมดนะ <laughs> กินอย่างไว
ง่ายนะ
อืม
อือหือ หัวเคี้ยวขิง
โอ้โห แว่นเบลเลอร์เลย
แซ่บ อ่ะอ้วน
ฟิล์มมันไม่ตอก ปาน
ผ่าน
<laughs>
บ่แม่นย่องลอกกินติบุเนี่ย มีมื้อหนึ่งแฟนอีหล่าถามว่าหันหน้าเบิ่งเฮาเด้ ถามว่า ดีใจไหม ที่ป๊ากลับมาอยู่บ้านด้วยกันแล้ว ถามเฮาแบบยิ้มๆเด้อพี่น้องอยากรู้ว่าสิตอบไหมก็ต้องดีใจตั่วเนาะบ่ดีใจสิบ่ให้กลับมาอยู่นำกันติ ดีใจ มีคนเฮ็ดเวียกซอย
เป็นรีโมทเลยกันนี่ <laughs> กดติ้งเดียว ทำนู่นสิ
เอา
<laughs> แม่
เป็นธรรมดาแหละ
ตรงกล้องในทุกวันนี้รอกับยุ่งกับคนตรงทุกวัน
แซ่บหลาย นี่เด้อกุ้งหนูแกะไว้ให้แล้วนี่ แซ่บกินแตงเยอะๆ
มือหลังก็ทำอีกนะ แต่เห็ดอ้อมมาไม่เลย <laughs> เห็ดอ้อมมาไม่เจอ
หนูหยิบมานิดเดียว
มันฮอตไปได้หมดไม่รู้ <laughs> รุนเลยจริงนี่ เปิดตัวความร้อนเลือดอันดับฮิตนะ
ก็ป้าบอกให้หนูหั่นเป็นแว่นอ่ะ หนูใส่แบบนี้3 อัน
นี่คือ1 ใน 3ใช่ไหม
อืม อืม หนูแกะให้แล้ว
รสชาติมัน
ลอยลอย
ร้อยนี่
ยังใจขาเนาะ ถ้าโควิด หายดีนะพี่น้อง แล้วก็แฟนก็จะ เดินทาง ไปถ่ายวิวสวยๆนะพี่น้องเหมือนแบบออกแคมป์นะป้าเนาะ เพราะว่าก็อยากให้ พี่น้องแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ จะได้ไม่เกิดความน่าเบื่อ
อยากลงใต้ก็ไม่ได้ลง ตอนนี้เลยไม่กล้าซื้อตั๋วเครื่องบินเลย ปีที่แล้วซื้อปุ๊บ เครื่องบินหยุดบินครับบอกอ้าวแล้วที่ซื้อไว้ล่ะ
แต่ดีเขาให้อยู่
กว่าจะก้อเงินคืนเอเชียได้เวลาเกือบ2 เดือนอ่ะ ดีมันอย่างง่ายเลย
มันก็เป็นระบบของเขาแหละป๊า
บางคนตามยังไม่ได้นะ
ถือว่าเราโชคดี
คือถ้าใครเจอผ่านเอเจนซี่จะตามยากแต่เราเจอผ่านเว็บแอร์เอเชียโดยตรงเลย คุยกับไอหุ่นยนต์ของแอร์เอเชียของมันนะ มันไม่ใช่คนตอบแล้วมันใช่หุ่นตอบ คุยไม่รู้เรื่อง
อร่อย แซ่บอีหลี
ปีนี้เลยไม่กล้าซื้อตั๋วเครื่องบินเดีย เดี๋ยวมันปีเตแล้วล่ะ ใช้ไปที่ไม่ได้บิน
อื้อหือ
นี่มันไม่กินผักแล้วไม่กินวุ้นเส้น <laughs> เอามันอย่างเดียว
รอบหน้าต้องใส่เห็ดหอมเยอะๆรู้แล้ว มันก็ใส่เยอะอยู่นะ
มันฮอตมากเลย
นั่นไง
คือถ้าไปกินตามร้านนั้น มันไม่ได้มากกว่านี่แหละมันได้นิดเดียว ทีบสองทีมันแล้ว
เปลี่ยนจากหมูสามชั้นนะพี่น้องนะเป็นคอหมูย่างแม่ อร่อย
นิ่มๆนุ่มๆ
นิ่มๆอร่อย
แซ่บหลาย
กินทันหนูปะเนี่ย
แต่คุณดู จะดูนี่คลิปเกาหลี ต้องดึกไปหามาม่ากิน <laughs> ไปนั่งต้มมาม่าอยู่ มา
ท้องหนูร้อน มันไม่ได้กินข้าวไงมันมีแต่ลมอ่ะพี่น้องพอหลากินข้าวว่าตรงเวลา มื้อนี้นี่ถ้าได้กินข้าวนี่แหละ
คือไปเซเว่นไม่ได้ไปซื้อมาม่านี่นะซื้อมาม่าแบบกล้องเกาหลีฉันใหญ่ๆซื้อมาทุกล็อตเลย อยากรู้ว่าเกาหลีมันกินอร่อยจังวะ มันมีอยู่อันนึงอร่อย
หนูซื้อกิมจิมารอแล้วไง
ไอ้ที่เริ่มไม่อร่อย รสชาติไม่ค่อยบ้านเราอะ
มันต้องมีขึ้นช่ายเห็นไหมหนูใส่ขึ้นช่ายด้วย กุ้งอบวุ้นเส้นต้องมีขิง แล้วก็มีขึ้นช่ายตัวหลักเลย
สำคัญคืออันนี้กับพริกไทย
ใช่คือไอ้ขึ้นช่ายด้วย
ครับ ถ้าไม่มีไม่อร่อย
ไม่มีสามตัวที่หลาว่านะขิง พริกไทยขึ้นช่ายสามตัวเนี้ย
ขึ้นช่าย
จะไม่ใช่กุ้งอบวุ้นเส้นเลยมันจะไม่มีกลิ่นความอร่อยอ่ะป้าเนาะกลิ่นหอมอ่ะ
ไม่กล้าเคี้ยวแรงๆเดี๋ยวตดจับย่าหม้อแล้ว เดี๋ยวตุกหลายหม้อกัน
อร่อยไหม
โอ้ย
กินให้หมดเด้อ
ครั้งนี้มันสวยแล้ว จะพอทำงานตึ้งเตียงขึ้นกันหาของกินอีกรอบ แหม ว่าไงได้นอนแต่ละคืน ตี 2 ตี 3
อร่อยอร่อยอร่อย ไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ
กินให้อยากอะไรวะเนี่ย
คอหมูย่างไง
แล้วถ้าทำเมนูคอหมูย่างจิ้มแจ่วอ่ะโอ้โห ข้าวเหนียวร้อนๆโอ้โห
วิธีหมักง่ายๆไม่ต้องหมักอะไรเยอะเลย คอหมูย่างอ่ะ หมักเยอะมันจะไม่ได้ชูเนื้อคอหมูย่าง มันเน้นที่ตัว แจ่วอ่ะ แจ่วคอหมูย่างก็ง่ายๆป๊า หนักไปที่น้ำมะขามเปียก
เจอแฟนคลับบอกว่า ถ้าแบบ ทำไมหนูทำน้ำจิ้มแจ่วไม่เหมือนของพี่เลย ใส่น้ำไม่มากแรง
ใส่น้ำ ไม่ใส่น้ำเลยแหละ
เวลาเจอกันข้างนอกทักกันได้นะ
ทักแห้งๆเด้อ
บางคนนั่งอายอยู่แล้วก็งงใครวะ
เพราะว่าอีหล่าเนี่ย เวลาไปข้างนอกพี่น้องสิบ่ได้เหลียวเบิ่งหยังเด้ คือในสมองเป็นคนสมาธิสั้น เป็นคนที่แบบว่า ตั้งใจว่าฉันจะไปซื้ออันนี้ฉันจะไปทำอันนี้แหละ
ซื้อได้รับบาน
ใช่ก็จะไปแค่ตรงนั้นแหละแต่บ่ได้แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบางครั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามองใครนะเลี้ยวหาของพี่น้อง บางครั้งอ่ะเดินเลยรถเดินเลยของก็ยังมีนะขนาดตั้งใจไปซื้อนะถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้เลยพี่น้องอีหล่าบ่ได้หยิ่งบ่ได้ถือตัวนะพี่น้อง ฮ้องมาแต่ไกลอ๋อ อีหล่าพากินสวัสดีจ้า นั่นประมาณนี้แหละพี่น้องนะบ่อายเด้แต่ว่าทักทายกันได้เด้อ
ไปตักยันสนามบินเลย
น่ารักดีนะ
ตักยันสนามบินเลยใครวะ งง
อยากไปไต่นะ ตั้งแต่ขึ้นเครื่องรอขึ้นเครื่องเนาะเวลาไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองใช่ไหม
ตั้งแต่ด่านแรกเลย
ด่านแรกคือจะกินข้าว คือก็จะมีคนเห็นเราคนที่เขาให้กำลังใจเขาก็ดูเรา ก็จะมาทักเราไอ้ตัวเราไม่รู้หรอกบางที มารู้ตัวอีกทีคือเขาทักแชทมาบอกเรานะแล้วเขาก็ส่งรูปมาแล้วดีแล้วเราไม่รู้ว่าฉันไปทำอะไรใส่ให้เขาเห็นหรือเปล่าบางทีก็รู้สึกอายๆนะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า หน้ากล้องถ้าตั้งใจอัดคลิปถ่ายกล้องหน้ามันก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าถ้าเวลาเขาเผลอเราเนาะไหนล่ะก็จะเป็นอีกแบบนึงนะพี่น้องนะแบบเป็นแบบ เหมือนคนแบบ สมองแบบคิดไปเรื่อยพี่น้องนาก็จะเป็นแบบนะเอ้านะพี่น้องนะพี่น้องหลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะว่าอิหล่ากับครอบครัวกับแฟนเนี่ยดูแลสุขภาพยังไงนะคะนี่เลยจ้ะดื่มกาแฟ B7 ประจำทุกวันนะคะย้ำว่าประจำทุกวันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของนอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นมีปัญหาในเรื่องของความดันเบาหวาน แล้วก็ระบบขับถ่ายไม่ค่อยคล่องที่สำคัญนะคะเป็นคนที่กินเยอะกินจุกกินจิบกินของมันของทอดกินพวกหวานกินของทะเลกินถั่วอย่างนี้นะพี่น้องเสี่ยงต่อเป็นเบาหวานน้ำตาลมันเยอะคอเลสเตอรอลก็เป็นเขาเรียกว่าความดันเนาะนี่แหละจ้ะดื่มกาแฟ B7 ตัวนี้นะพี่น้องประจำทุกวันจ้างอีหลานี่เน้นในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะอีหลาก็จะ3 มื้อมื้อละ2 2 2นะพี่น้องก่อนอาหาร
กินวันหนึ่ง กี่ซอง
แต่อีหล่านี่กิน6ซองจ้ะ เพราะว่าอีหล่ากินหลายนะพี่น้อง
เรากินต่อเนื่อง
กินเยอะแล้วเป็นคนที่คือกินทีนึงก็คือกินหนักกินจัดเต็มนะพี่น้องแล้วมันก็จะเป็นในเรื่องของเป็นคอเลสเตอรอลนะเป็นอาหารรสจัดนะก็เลยต้องเน้น เช้า2ตื่นขึ้นมานี่จัดไปแล้ว2ซอง2ซองนะพี่น้องเบาๆถ้าแบบอยากให้มันเข้มข้นก็ระดับน้ำลดลงหน่อยอ่ะก่อนอาหารเที่ยงแล้วก็มื้อหนักอย่างเงี้ยหลายคนถามว่า
ใช่
กินตอนเย็นอย่างเงี้ย แล้วมันจะนอนหลับไหมนอนหลับสบายด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่ากาแฟตัวเนี้ยเขาไม่ได้เน้นมาเพื่อแบบว่าชูกำลังดีดดองดีดดองมันแมนสันเดมันไม่เหมือนกับ กาแฟปูชิโน่กาแฟแบบที่เข้มข้นนะพี่น้องอันนี้มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟตัวนี้เนี่ยเขาจะสกัดมาเพียง
ใช่
10% นะคะ 10% เด้อพี่น้องเด้อ ผสมกันในนี้แหละกับพวกสมุนไพรถังชงถังเช่าอะไรมากมายก่ายกองนะพี่น้องก็ อยากรู้ว่ามันมีสารสกัดอะไรก็ทักมาถามหน่อยเด้อมีรีวิวให้ด้วยนะคะนั่นแหละ1กล่องนะคะมี10ซอง250
ใช่
บาทส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะก็จะมีโปรโมชั่นแคมเปญมากมายหลากหลายแล้วก็ของแถมนะพี่น้องก็ถามมาได้แล้วก็ตัวนี้นะคะฮอตฮิตกันมากเลยเพราะว่าพี่น้องหลายท่าน
ใช่
อีหล่าเอ้ย
ยังมียังมียังมี
แม่เบื่อพี่เบื่อน้องเบื่อหนูเบื่อของแถมแล้วหนูได้แก้วเต็มบ้านแล้วถุงผ้าเต็มบ้านเสื้อเยอะแล้วมีโปรอื่นไหมมีเลยจ้ะไม่มีของแถมแต่เปลี่ยนจากของแถมเป็นเสื้อเป็นแก้วมาเป็น
กาแฟ
มินิกาแฟ5ซองในราคาเพียง990 บาทกล่องแดงนี้เนี่ยมีแบบนี้ด้วยเพื่อน
ห้าอัน
มี5กล่องกล่องละ10ซองก็คือ50วันนะ50วันแล้วเพิ่มไปอีกกล่องมินิอีก5ซองก็เป็น55วันกินไปโหลดพี่น้องจ๊ะเดือนหน่อยๆนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูแลสุขภาพและรูปร่างแบบเวลาพากินก็ทักแชทแอดลิงก์ไลน์ใต้คลิปมานะจ๊ะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์จ้า
ใช่ สวัสดีจ้า